หลังจากเปิดตัวเป็น mentor ค่ะ กระแสเป็นไวรัลเลย หลายคนแบบว่า รอติดตามทีมหมดเลย
ปักทีมแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็เป็นเป็นเอ่อเป็น feedback ที่ที่ชื่นใจที่อบอุ่นมากๆค่ะ เป็นกำลังใจทุกคนจุดไฟดิฉันใหญ่เลยตอนนี้
เออ
แบบว่าตายแล้ว คือ คือทำให้การทำงานสนุกขึ้น แล้วก็น้องๆเองหรือว่าคนที่อยู่ในทีมหรือทีมงานเอง ทุกคนก็เรียกว่ามีพลังที่จะผลิตชิ้นงานดีๆกันต่อไปค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่คนหลายคนเริ่มปักทีมที่แพนเยอะมากๆแล้วแล้วก็เอาตัวแทนที่เคยทำงานมาในวงการมากมาย
มาเป็นคลิปเป็น
ค่ะ
ครับ
ไวรัลเลย
เออจริงๆก็ขอบคุณค่ะดีใจคือเหมือนเป็นกำลังใจหลายๆคนก็จะบอกว่าหนูโตมากับพี่เลยนะนี่ตั้งแต่หนูห้าขวบเนี่ยหนูดูพี่มาแล้วหนูก็เลยบอกตายแล้วเราอยู่รุ่นไหนเนี่ยดีใจค่ะคือจริงๆที่ตัดสินใจมาในรายการ The Face นะก็ต้องขอบคุณพี่เต้ที่ที่เหมือนกับถามกันมาโดยตลอดแล้วก็อยากให้เราได้มีโอกาสมานอกเหนือจากความสนุกอะค่ะแพนตั้งใจว่าเราอยากมาให้น้องๆจริงๆคืออย่างน้อยเนี่ยประสบการณ์ที่เราทำงานมาในทุกๆด้านน่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบเป็นการแสดงเป็นการร้องเพลงเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราอยากเอาตรงนี้มาให้กับน้องๆเพราะแพนว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ความสนุกในรายการแต่น้องๆต้องได้อะไรกลับไปด้วยไงเพราะฉะนั้นแพนเลยคิดว่าการที่เขามีพื้นฐานที่ดีมีมีการเรียนรู้ที่ดีหรืออะไรที่เราเคยทำมาเราอยากให้น้องได้มีโอกาสทำด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆและการที่เขาจะตั้งใจอยู่ใน อาชีพตรงนี้ ถ้าเขาต้องการจะทำอย่างนั้นจริงๆเราก็พร้อมที่จะให้จริงๆก็เลยคิดว่าเออก็ก็มาลองดูค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่อะไรที่ท้าทายมากแต่บอกเลยว่าคนทำงานคือแบบ
เออ
ตุ๊บไฟลุกเหมือนกันค่ะ
จากความเชื่อใจของแฟนๆทำให้เรากดดันไหมคะว่าต่อต่อไปเราจะต้อง train ลูกทีมให้มันดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แพน
ค่ะ จริงๆน้องๆทุกคนนะคะเก่งอยู่แล้วในทุกๆทีมเลยเพียงแต่ว่ามันก็จะมีโจทย์อะไรที่มันหลากหลายที่มันมาเป็นตัวตัดสินเราอะไรเงี้ยเนาะคือถามว่ามันไม่ใช่ว่าแพ้แบบทำไม่ได้ทำได้แต่แค่ว่าจะถูกใจมากน้อยแค่ไหนแพนก็เลยคิดว่าเออมันมันก็เป็นแบบทดสอบเหมือนกันนอกจากว่าความสามารถแล้วอะใจต้องแข็งแรงมากไม่ใช่ใจน้องๆอย่างเดียวใจ mentor ทุกคนด้วย <laughs> คือต้องแบบจะไปจะไปยังไงกันต่อก็ต้องแบบคิดแผนต้องเดินหน้าต้องอะไรตลอดเวลาบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่เป็นอย่างที่คาดการไม่มีอะไรที่เป็นอย่างที่คิดแล้วไม่ง่ายอย่างที่คิดจริงๆก็อยากให้เป็นกำลังใจแล้วก็เปิดใจในการรับชมในซีซั่นนี้ค่ะ
เพราะหลายคนก็อยากเห็นซีนที่แบบว่าพี่แพนเค้กพี่แอนทองด้วยเหมือนกัน อันนี้พอจะมีโอกาสได้เห็นในรายการไหม
มีโอกาสได้เห็นค่ะมีโอกาสได้เห็นแต่บอกเลยว่าพี่แอนมาก็คือไม่ธรรมดา
เออ อืม
มามอบโจทย์ยากๆให้ mentor อีกทีเหมือนกันเราก็เลยแบบเฮ้ยพี่แอน ก็ก็มีอะไรสนุกสนุกค่ะมีอะไรที่มันที่เราไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นในรายการด้วยเช่นกัน
ปะทะคารมไหมคะกับพี่แอนเอง
พี่แอนจริงๆเป็นเหมือนพอเป็น master mentor ค่ะพี่แอนก็จะเอ่อดู
เออ
mentor คือหมายถึงว่ามีมีโจทย์มาให้ mentor อีกทีนึงอาจจะไม่ได้เรียกว่าปะทะคารมดีกว่าเรียกว่ามอบโจทย์ดีกว่าเออเรียกว่ามอบโจทย์ดีกว่าก็เป็นอะไรที่สวยและสง่างามแบบพี่แอนค่ะ
ค่ะ เออ เออ อืม อยาก
อย่างรายการแบบเนี้ยค่ะมันส่วนใหญ่บางทีมันจะมีจุดประเด็นดราม่าเนี้ยแพนเค้กกลัวจะมีดราม่าต่างๆใดๆตามมา
อืม
แพนคิดว่ามันก็อาจจะมีตามตามเรื่องราวของรายการอะเนาะแต่ว่าอย่างอย่างเออคิดว่า mentor ของแต่ละคนหรือในสไตล์ของแต่ละคนเนี่ยความ เขาเรียกว่าไงดีไม่ไม่รู้ว่าจะตรงกับสิ่งที่คนคาดหวังหรือเปล่าเนาะแต่ก็ยังคงเป็นแพนเป็นมาริยาเป็นแอนโทเนียเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็จะมีหลายๆมุมให้คนได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนก็มาด้วยความตั้งใจ
เตรียมรับมือยังไงบ้างคะกับกระแสดราม่าที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่
อยากให้เปิดใจค่ะแล้วก็อยากให้สนุกกันแล้วก็อยากให้ออกเรียกว่าให้โอกาสหรือว่าบางทีได้ได้รับรสชาติหลายๆรสชาติไปพร้อมๆกันในรายการอะไรเงี้ยเพราะว่าแพนก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นเนี่ยมันมันจะทั้งหมดที่เราที่เราทำงานกันหรือเปล่าอะเนาะแต่ว่าแพนก็อยากให้ให้รู้ว่าคือในทุกมุมทุกด้านที่เราทั้งให้น้องด้วยเอ่อ train ด้วยหรือว่ามีมุมที่แบบอาจจะ ดุบ้างใจดีบ้างเป็นแบบโอ๊ยรักลูกๆบ้างอะไรเงี้ยมันมันมีหลายมุมที่เราจะได้เห็นแต่ไม่รู้ว่าคุณจะได้เห็นมากน้อยแค่ไหนแต่อยากให้รู้ว่าทุกคนเต็มที่มากๆ
อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆเขาก็วิจารณ์มาคือการปล่อย teaser ที่ เฉลยลูกทีมแล้วบางส่วนนี้ค่ะเขาบอกว่ามันจะสนุก
ค่ะ จริงๆยังไม่เฉลยนะแต่น่าจะเป็นแบบว่าความเก่งของของเอ่อชาวโซเชียลที่แบบว่าสามารถเอ๊ะมาติดมาต่อเออโยงว่าใช่ไหมใช่ไหมอะไรเงี้ยโอ้โหอันนี้นับถือจริงๆสุดยอดมากจะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปรอดูค่ะ
อ๋อ หลอก ตัดต่อเหรอคะ เออเออ แปลว่าอย่าเพิ่งปักใจเชื่อ teaser ที่จริงมา
<laughs> อย่าพูดปักใจเชื่อแต่คุณเก่งมากค่ะ
เออ เออ
ไอ้ที่ไม่ไม่เห็นที่พี่ชาวเน็ตที่แม็กที่แพนฉีดขาตีลังกา
แพนเพิ่งเห็นเหมือนกัน
เออ
มันเหมือนมาก
เออเอ
ดิฉันมีความสามารถในการฉีกขาขึ้นไปแอบตกใจเหมือนกันแล้วไม่โป๊ด้วยเลิศมาก
ไอใช่ไหม
เอ ไอ ทำได้ทุกอย่างเอาแบบขอแบบสวยๆนะคะ
เออกับกระแสที่มันมี เอ ไอ ทำ ดึงตัวของแอนออกดึงตัวพี่แพนรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาแบบ
ก็ขอบคุณค่ะก็ดีใจแปลว่าคือเหมือนกับ พวกเราก็เหมือนกับเรียวได้รับการตอบรับที่อบอุ่นเนาะแล้วก็อยู่ในใจแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็รอคอยรายการอยู่แล้วด้วยคือความสนุกของเขาตั้งแต่แรกมาจนทุกๆซีซั่นเนี่ยเขามีมาโดยตลอดก็ในในซีซั่นนี้เนี่ยเราก็พยายามพี่เต้เองรายการเองก็พยายามจะให้สนุกในแบบที่ที่เป็นอะไร อะไรใหม่ๆในเวอร์ชันนี้นะคะก็อยากให้ได้ลองติดตามชมดูค่ะแต่ว่าเรื่องราวต่างๆรับรองว่าสนุกแน่นอน
ส่วนคำวิจารณ์ที่บอกว่าอุ๊ย spoil มาแรงเกินอาจจะไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วหรือเปล่าพี่แพนคิดยังไง
แพนว่านั่นแค่ส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
นั่นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆมันมีอะไรอีกหลายมุมหลายอย่างหลายความรู้สึกมากเลยที่มันที่มันเขายังไม่ปล่อยออกมาเขาก็คงกลัว
เออ เออ
spoil เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่แค่แค่ part หนึ่งเท่านั้นเอง
น้องๆก็เทยเตรียมจดได้เลย
คุณไม่รู้ว่าใครจะโดนทุบบ้าง
เออพี่แพนทุบเยอะไหมคะ
เออ อาจจะเป็นแพนก็ได้ที่
<laughs> โอเคต้องไปลุ้นกัน
พี่แพนพร้อมเป็นมีมใช่ไหมคะ
ต้องไปรอดูค่ะ
พร้อมเป็นมีมใช่ไหมเพราะว่า Mentor The Face จะกลายเป็นมีมทั้งปีเลย
เออ
ก็พร้อมค่ะแต่ก็ปราณีแพนด้วยนะคะ
เรื่องเรื่องเรื่อง baby นะคะ
อ่า
คุณยังไม่ลืมเรื่องนี้เหรอคะ
ยังไม่ลืมค่ะ
พักก่อนค่ะ
อ๋อเหรอ
พักก่อนตอนนี้ดิฉันต้องเอ่อทำตัวให้แข็งแรงเพื่อที่จะทำงานเต็มที่ค่ะอืม
แล้วพี่หมีว่าไงบ้างคะ
พี่หมีก็โอเคค่ะพี่หมีก็เป็นกำลังเสริมอย่างเต็มที่เลยบอกว่าโอเคปีนี้เราเราเอ่อเรียกไงดีทำงานของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ support ซึ่งกันและกันก็เต็มที่ในส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวดิฉันจะกลับมาบอกคุณหลังไมค์อีกที
อ่ะเห็นบอกเห็นบอกว่าคุณหมอก็เร่งสุดฤทธิ์
ไม่ได้เจอคุณหมอเลยค่ะเช่นกัน
ไอ้คุณหมอก็ตามตลอด
เกรงใจมากค่ะแต่ว่านะตอนนี้ก็เลยเอ่อขอเปลี่ยนแผนเล็กน้อยค่ะขอเปลี่ยนแผนเล็กน้อย
หมอแบบว่าเลื่อนอีกแล้วหรือเปล่า
พอดีมีอะไรคือหมายถึงว่าในในช่วงที่มันมีโอกาสได้โอเคถ่ายละครด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีทำงานด้วยหลายๆอย่างก็เลยคิดว่าเออร่างกายตอนนี้กำลัง
ไม่
กำลังขับเคลื่อนอย่างเต็มที่เลยขอขอในช่วงเวลาตรงนี้ก่อน
ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างคะเราเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆ
ไม่ไม่มีใครว่าอะไรเลยค่ะทุกคนก็บอกว่าโอเคไปลุยคือเอาเป็นว่าคือหมายถึงไม่กดดันกันมีความสุขตรงไหนหรือว่าตอนนี้ยังทำอะไรได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เป็นกำลังใจกัน
เอาหลายคนเป็นห่วงว่าพี่หมีอายุขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
พี่ฟิตมากตอนนี้ค่ะฟิตมากฟิตมาก
นี่เรา confirm เหรอคะ
อะไรนะคะ
เรา confirm เลย
confirm เลยออกกำลังกายทุกวัน
เออไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็มีแน่นอนมีได้แน่นอน
เออคิดว่าคิดว่าจะพยายามทำตัวเองให้แข็งแรงตลอดค่ะ
เออจริงเราเรารู้สึกไงกับการแบบพออายุมากขึ้นแล้วมันมีผลต่อการมีลูก
เออจริงๆก็คิดเหมือนกันค่ะคิดเหมือนกันแต่ว่าแพนคิดว่าทุกอย่างมันคงมีช่วงเวลาหรือการจัดสรรเนาะทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามจะจัดสรรเวลาของตัวเองแหละแต่เนื่องจากว่าด้วยด้วยตอนนี้ด้วยงานด้วยหลายๆอย่างอะค่ะก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราเป็นเรื่องๆไปนะตอนนี้ก่อนค่ะ
แต่ว่าเลื่อนไปเป็นปีหน้า
ฉันไม่สามารถบอกเวลาได้จริงๆ <laughs> ไม่สามารถบอกเวลาได้จริงๆแต่ว่าจะพยายาม manage ทุกอย่างให้ให้โอเคที่สุดค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดติดที่เรา
ค่ะ
ติดที่เราที่งานเยอะคนคนเดียว
ไม่ไม่ไม่พี่หมีก็ยุ่งด้วยพี่หมีก็ยุ่งด้วยเหมือนกันยุ่งด้วยเหมือนกันเราก็เลยคิดว่าโอเคนะตอนนี้เราก็มีหลายๆกิจกรรมที่ต้องทำทั้งของตัวเราเองของพี่หมีเองของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างก็เลยอ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยบริหารจัดการไปค่ะ
ยังยังได้เนาะ
ยังได้ค่ะ
เออโอเคขอบคุณค่ะ